สวัสดีครับไร่วาสนาเกษตรอินทรีย์วาสนาผึ้งโพรงป่าน้ำผึ้งแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์วาสนาผึ้งโพรงป่านะครับ ก็ นี่เป็นอีกต้นหนึ่งนะครับ ที่ติดผลผลิตในปีนี้นะครับ ต้นนี้ จริงๆดอก เยอะนะครับ แต่ว่า อ่าร่วงหมดนะครับ ก็ติดแค่สองลูกนะครับ ผมว่าต้นนี้เป็นชะนีไข่นะครับ ลูกสวยมากเลยเนี่ย เป็นชะนีไข่นะครับ ก็ยังไม่สุกนะครับ นี่มีมดแดงมาอยู่ด้วยแล้วนะครับ เนี่ย สงสัยมดแดงอยากกินทุเรียนนะครับ <laughs> นี่ นี่นะครับ ยังไงรอดูสุกนะครับ ว่าจะเป็นทุเรียนพันธุ์อะไรนะครับ เดี๋ยวจะเอามา อ่า แชร์ให้ทุกคนดูนะครับว่าลูกนี้สองลูกนี้สุกแล้ว ข้างในรสชาติจะเป็นยังไงแล้วก็จะเป็นยังไงนะครับ ครับยังไงฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ